สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า polybattle กันนั่นเองนะครับอ่ะ ซึ่งแมปนี้มีอัปเดตเนี่ยผมก็เลยมาเล่น ไปเริ่มกันเลย
เฮ้ยสัตว์
อะไร เริ่มกันแล้วเอ้ยมีรถถังมาที่
เสียงระเบิด
A
สัตว์เอารถอันนู้นไปตอกถอยหลังถอยหลังมา รถรถรถหอกกระสุนพวกมาแล้ว
ไหนไหนไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังไปกำลังไปออโต้ขับมาหาเรา
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราขับรถถัง
ซันขับเลย
เดี๋ยวเราขับตามรถถังไป
ขับตามแบบขับขับขับ
ไปอยู่
เรียบร้อยระเบิด
ตูม ไปยึดจุดดีกันเถอะ
ซันถ้าคนอยู่ตรงไหนซันต้องหันหน้าตรงนั้นนะหันหน้าตรงที่มีคนนะ
ได้เลย ยึบ
เฮ้ยรับเพื่อนมาด้วยรับเพื่อนรับเพื่อนข้างหลัง
ไหนไหนไหน
จอดจอดรับเพื่อน
จอดจอดจอด
ขึ้นไหมเพื่อนไปต่อ
โอเคไปกันต่อ เฮ้ย อะไรน่ะ โหมีคนแตก
เอ้ย
น้องซี ซีก็เคี้ยวเลยตอนไหนไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ยออโต้ยิงออโต้ยิง
ไส้กรอกก็มีขนมปัง
เออ
เฮ้ยเราไม่ไหวเราไม่ไหวเราไม่ไหว
ค่ะ
ทูน่าก็มี
ไม่ไหวรถถังมันเล็ง
จะกินข้าวก็เอาเอาไว้
ยิงออโต้ยิง
นายลูก ออกเลย เราตายแล้วพวกเราโดนรถถัง
ไหนไหนไหน โดนยิงตรงไหนอ่ะ เราเป็น medic นะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับนับถอยหลังเข้าสู่โอลิมปิกก็เหลืออีกประมาณ
<laughs> เย้ย ไหนยังขับรถทับอีก นี่ Go to D go to D go to D ได้ได้ได้เราอยู่ที่
เจอ กันจุดบี
B แล้ว
จุดบี
เราอยู่ที่จุด B แล้ว
โอเคมาแล้วเขามารับสัตว์แล้ว
เราเห็นออโต้แล้ว
ได้นะ
โอเคขึ้นมาแล้ว
โอ้
ปืนใหญ่ ไม่ใช่ปืนกล ปืนอะไรก็ช่างเหอะ ได้แล้ว
จะมีทีมอื่นมาซ้อมร่วมสองคนแต่ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าไม่ได้อยู่
เอ๊ะเย้ย
เกือบโดนอีเอียดอีดอีด
ใกล้กัน ก็เน้นเลยครับเทคนิคที่ใช้ในการแข่งขันการเตะศีรษะที่ได้สามแต้มเนี่ยนะครับโค้ช
ส่วนแม่งเลย
เฮ้ย
เ
โอ้
ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเพราะว่าแข่งแบบไม่มีคนดูไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรกดดันถ้ามีคนดูเนี่ยเด็กอาจจะตื่นเต้นซึ่งการที่ไม่มีคนดูส่ง
สู้สู้ตายแล้ว
เฮ้ย
ผลดีต่อเด็ก
ถ้าเป็นเมดิกใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไม่ดิกไม่ดิกนะ
แน่นอนครับ ของ ไทยโปรแกรมลงแข่งขันก็คือยี่สิบสี่กรกฎาคม
จุ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เราตาย
โดยแผนลงทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกสี่
ตายแล้วเอออ่ะแล้ว
เราตายเหมือนกัน
คนนะครับ เช้าแล้วก็เย็นที่หมู่บ้านนักกีฬาครับ
เขาผิดพลาดด้วยว่ะ
ลงนวมสลับชายหญิงจำลองการชกเน้น
ไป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 กันต่อ
และก็เทคนิคการชก
จุดดีจุดดีเราโดนยึดแล้วพวก
ใช่ใช่ใช่แต่เรากำลังยึดจุดดีกำลังยึดจุดดี จุดดีกำลังโดนจุดดีกำลังโดนเย่
สนามซ้อมบอกว่าต้อง
จุดดียึดแล้ว
เย่บอย
รถออกอีกสิบห้านาทีนี่ก็ครึ่งชั่วโมง
ไป
เออมีคนชื่อบีมก็อตดิสเอสดีด้วย
หรอ ไหนอะ
นี่นี่ทัน
เราเห็นแล้วกำลังยิง
ยิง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 
ให้ขอขึ้นรถเพื่อนหน่อย
เฮ้ยช่วยเราด้วย พี่ซันกำลังโดนฆ่าเนี่ยช่วยด้วย
ได้ได้ได้
ลงมาลงมา
ต้องหลบก่อน
ความร้อนในการเผาศพฆ่าเชื้อได้ทั้งหมดนะฮะก็ได้มีการชี้แจงทำหนังสือไป
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ตั้งแต่ปี
ปังปังปัง
ขณะนี้จำนวนผู้เสียชีวิตโควิดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคือบาง
มาดิมาดิ
ไม่รับศพ
เออแตก
ตาย
ฮิวเอาโต้ฮิวก่อนเอาโต้ฮิวฮิวฮิว
ชุบเรา
ฮิวฮิวฮิวโอเคโอเคโอเค
ไปไป
ฮิวเราด้วย
ไม่จำเป็นเพราะว่า ความร้อนปกติฆ่าเชื้อได้หมดอยู่แล้วยังไงก็ขอให้ทุกวัดเนี่ยรับศพไปเผาอันนี้ก็จะ
ไปไปไป
ตามมาตามมาตามมา
ได้ได้ได้ ทำไมเรารู้สึกว่าปืนพกมันแรงกว่า ปืน
ข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันมี F force field อยู่มันมี force field อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทัน
ชุบเราเราชุบชุบชุบ
ชุบแล้ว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  โอเคโอเคโอเค ออกมา ออกมาออกมาเราตาย อาโต้เราตาย
มามีเพื่อน มีเพื่อนมาไม่เป็นไรเพื่อนเรามา
เออเออ
เพื่อนมีชุบ
เพื่อนมี
ชุบเราด้วยชุบเรา
เราตายไปแล้วเพื่อน
ชุบชุบ
ไปกันเลย ไปรถคันนั้นดีกว่า ดูอึดดี
เราเลยไม่ ไรเลย
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
การเขาอยู่ข้างหลัง
ได้ได้ได้ขึ้นมาขึ้นมา กดทูเอกดทูเอ
สามจุดจุด จุดบีโดน จุดบีโดนบุก จุดบีโดนบุก
เหรอ
บีโดน
ตกใจเป็นการใหญ่ฮะต่างคนต่างวิ่งหนี
ยิงแล้วค่ะ
อันนี้
ไปคนละทิศคนละทางนะครับ
จะไปไหน
หลังมือยิงคนนี้ครับยิงพ่อค้าเขียงหมูแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ขี่รถหนีด้วยนะใจเหลือเกินครับขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอเคกำลังไปจุด B จุด B จุด B กำลังไป
วนเวียนอยู่ที่หน้าแผงหมูสักพักหนึ่งถึงจะขับหนีไปครับ
จุดบีเรียบร้อยผู้บุกรุก
เหตุการณ์นี้ครับทำให้พ่อค้าเขียงหมูนายสาโรจน์ทองมีศรีหรือว่าเสี่ยทองครับ
ได้ได้ได้อุตส่าห์ขับรถเข้ามา
ถูกยิงอาการสาหัสนะครับที่แขนซ้ายแล้วก็ชายโครงซ้าย
เฮ้ย มีคนมา
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
รถถัง โอ้
หาทุกคนขึ้นมา
ของเขียงหมูคนนี้ครับนางวรยารัตน์นะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่า ปกติเขียงหมูเขาเนี่ย
ไม่มีใคร ขึ้นรถเราเลย
ขายหมูตั้งแต่ช่วงตีสามจนถึงใกล้ๆ
เฮ้ย
หกโมงครับ
เฮ้ย เฮ้ยเอาโต้ระวัง มีคนปาระเบิด มีคนปาระเบิด
ดี
ชี
ตอนจุดบีโดนกำลังโดนยึดอะ โอ้โห แบบ
เหรอ
เหมือนโดนข้าศึกโจมตีเหมือนเอาระดมกองทัพอะ
อ๋อฮะ
ถ้าจากนั้นเราแยกฝ่ายไปหลายฝั่ง
ฮันนี่ เราตายเอาโต้เราตาย ระวังนะรถ รถขนทหารอะไอ้รถกระบะไอ้รถบรรทุกอะ ระวังด้วย
เออ
มันขโมยรถบรรทุกเรา ไป
โอ้ใช่เราตายเพราะ มันบอกพวกเราตาย
<laughs> เฮ้ยมีคนกำลังมาที่จุดดีมีคนกำลังมาที่จุดดี
รบดี
ระวังด้วย ถ้าว่านายเกิดจุดดีอ่ะ อืม มานี่
จุดดีพวกจุดดี
ใช่มาที่จุดดีด่วนมี เอ ที วี มี เอ ที วี เย้ยเราโดน เราโดนยิง เราโดนยิงเราโดนยิงเยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยอ้า
บี
ป้าป้าป้าปัง เฮ้ยทำไมไม่โดน ไหว ไหว เออ
บีโดนยึดพวกบีโดนยึด
Victory เย่ พวกนั้นเต็มรถเพราะว่าตาย จีจี้เย่ จีจี้ โอ้ โอเค ไป power plant แล้วกัน เอ๊ะเลือกทีมไหนด
ตอนนี้
ี
มันสูยิงเราอยู่เร็วมาก
ได้ได้ได้
ท่านจอยนะ
ได้เลย
ให้อยู่มา
เดี๋ยวนะ ทีมอันนี้มันเต็มอ่ะต้องเลือกเวลมาอย่างเดียวอ่ะฮัลโหล
โอ้ทำไมนะ
ก็ทีมเมื่อกี้มันมีผู้เล่นเยอะกว่าต้องเลือกเวลมาอย่างเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามามามา
ไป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 จุด บี ไปจุด บี ทุกคน
ซานมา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 นี่ซานข้างหลังข้างหลังรถ
โอเคกำลังขึ้นปรับ
ขึ้น
มา มา
เออ
ไปกันเลย
ไปกัน
เงี้ย
โอ้พูดเป็นไร ไม่
เงี้ยเงี้ย เห็นไงเห็นไง ใส่แว่น
ไม่
ใส่แว่นในจุดซี เฮ้ยต้องระวังมีคนมา
ตูม
สวัสดีคน <laughs> โดนลุม
ไปขึ้นต่อขึ้นต่อ ขึ้นมาขึ้นมา
เอาธงขึ้นต่อเอาธงขึ้นก่อน เย้ยเราโดนยิง
เฮ้ยเขาบังให้อยู่บังกระสุนให้อยู่
โอเคโอเคโอเค ขอบคุณ
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเค
ขึ้นมา
เออ
เออดู เฮ้ย
<laughs>
แมนได้เวลา
เพื่อนขึ้นมา
ไปจุดบี แมน
ระวังนะจุด B เป็นจุดเกิดของพวกนี้เลย
ลงลง
ลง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  โอเคโอเค ใช้รถกำใช้รถบังใช้รถบัง ใช้รถเป็นเกาะกำบัง แล้วต้องระวัง
เออตายตายแล้วชาตายชุบด้วยชุบด้วย
กำลังชุบกำลังชุบ โอเคได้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 
สวยสวย หิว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 เราด้วย
ปังโอเค
หิวหิวหิว หิวหิวหิว
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังฮิวอยู่
บุกบุก
กำลังฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่ ฮิวให้อยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ โอเคโอเค yes
ไปเขาป่า
yes ทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีรถ
รถพัง
รถพัง
เฮ้ยต้องระวังข้างหลัง
เฮ้ยมีคนบุกมีคนบุก
มีคนบุกมีคนบุก
มีคนบุกยิง
มีช็อตกันบุก โอเคแตกแตกแตก
เฮ้ยเขา ไปไปไปกันเขารอรถเกิดอยู่เนี่ย
เออรอรถเกิดอยู่เนี่ย
สงสัยไม่ต้องรอแล้วมั้ง ไม่จุดเอเราโดนยึด
ไม่จุดเกิดของเราโดนยึด
ไปไปไปจุดฉันฉันเข้าจุด
จุดซี
บี จุด เอ เฮ้ยโอ้เฮลิคอปเตอร์
โด
โอ้โห
งานยากแล้วคราวนี้ต้องกะต้องกัดระยะด้วย
ยิง จุด ซีไปจุดซีจุดซีฉัน
ไปจุดซีไปจุดซี วิ่งอยู่ เฮ้ยมีสองคนมีสองคนอยู่บนเฮลิคอปเตอร์
เออ
มาสิเราตาย
เป็นไร
<laughs> เราตายเราตายยิงให้มันควันขึ้นแล้วก็ค่อยยิงระเบิดให้มันร่วง
โอ้ตอนจุด C โดนยึดเพียบเลย
เหรอ
โอ้โดนยึด
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
เรากำลังซุ่มอยู่
ได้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  เรากำลังจะไปเกิดที่จุด C ไม่นะไปไม่ทัน เราขยับไม่ได้ฮัลโหลบักอะไรเนี่ย Nice อะต้องเป็น medic ด้วยปะ เพราะเราจะเป็นไอ้นี่อะ เป็นเอ่อ support
โห นายมาช่วยเราหน่อยดิจุด C โดนยึดโอ้โห
ได้ได้ได้ กำลังวิ่งไปอยู่เนี่ย แถวนี้เพื่อนก็แย่งรถไปหมดเลย ฮันเน่จะไปไหนเหรอ เฮ้ยเราเป็น sniper อยู่สิ เราเป็น sniper อยู่ยิวคนไม่ได้ ออโต้ข้างหลังถึงจุด B มีคนบุก เย้ยออโต้ออโต้ออโต้มีคนบุกมีคนบุกที่ธงที่ธง
เราบุก เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว มันใช้ snipe เหมือนเราเลย snipe ระยะสั้น
เออ
มันหนีมันหนี มันหนีมันหนี
ตายยัง มันตายยัง
เรียบร้อย
โอเค
ยังไม่ตายมันหนีไปจุด D เฮ้ยมันหนีจุด A เลยไปไปบุกจุด A
บุกจุด A มีเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เอโย
เฮลิคอปเตอร์เราไปแล้ว
แต่คิดว่าไม่เห็นนะเอโยตรงนั้นน่ะ ออโต้ระวัง
เออซัน ซันซัน ไม่นะ ซัน
โอเคเราชุบแล้ว
เฮ้ยซันชุบเราได้แต่ซันก็ต้อง
<laughs> แล้วเราก็ตายฮะ
ซัน อย่าเอาไม่นะเดี๋ยวเขาล้างแค้นให้
ไม่ไรเราอยู่จุดดีแล้ว
ล้างแค้นล้าง
เราอยู่จุดดี
ล้างแค้นตายซะไก่
หารถก่อน หารถก่อนจุดดี มีรถไหมครับ มีรถไหม เจอแต่ศัตรู ใช่ไหมไม่ใช่ศัตรูว้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จุด A จุด A เฮ้ยจุด C มันโดนยึดจุด C
เรารอรถอยู่
ตุ่ม
เย้ บอย
ตาย มันต้องยิงดักหน้าไว้ ถ้ามันไม่ยิงดักหน้ามันกระสุนมันไปช้า
เออ
มันนายออก สร้างจุด เอ มันใช้รถถังมามาบุก
แป๊บนึงเราไม่มีรถเลย
ไม่น่า ไม่น่า
แป๊บนึงจุด B จุด B ไปจุด B เราไม่มีรถเลย ทำไมรถเกิดช้าจัง
จุดบีโดนยึดแล้วหมด
ใช่ใช่ใช่เรารู้แล้วรู้แล้วเรากำลังไปเนี่ย
จุดซีโดนยึดพวกจุดซีโดนยึด
เหรอ
โอ้
แล้วโอเคจุด A จุด A กำลังเทค
จุดซีจุดซีมาแล้วจุดซีด่วนเลย
แป๊บนึงมาจุด D ด่วนเลยมีคนสามคน ปิ้ว
โอ้จุดเอรถถังอันนึงอะคิดดู
เออ กำลังไปจุด B จุด C ช่วยเคลียร์ให้หน่อยนะจุด C
จากเมล็ดกาแฟโรบัสต้า ผสานอาราบิก้าคั่วบดละเอียด อีกขั้นของความหอม นุ่ม
เอโยจะทำอะไร เอโย นายไปไหน เอโย อย่างนั้นแหละ เอโย หยุดเดี๋ยวนี้ โอเค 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 ชุบเพื่อนและชุบเพื่อน ฮิวก่อนฮิวก่อน โอเค โอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว เย่ จุด B นี่แล้ว
จุดซีมาแล้วจุดซีมาด่วน
มาดิ มาดิ
สารจุดซีจุดซี
แป๊บนึง มีรถถังอยู่
ช้าจัง
ไม่ใช่ รถถัง ต้องจัดการรถถังนี่ เจ้านี้หนีก่อน ปิ้ว
อะ
เย้ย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  ไม่เอานะ ไม่เอานะ โอ้โนหนึ่งตาย ตายหนึ่งแล้ว
จุดเราโดนยึดจุดเราโดนยึด
แป๊บนึง เราฮิวอยู่ เราไปไม่ไหนไม่ได้เลย
ดีโดนยึดดีโดนยึด
ใครจะกินข้าว
มาลงมาลง
นี่
ได้ได้ได้
มีข้าวไข่ดาวด้วย
ปิ้ว
ไหม ใครจะเอาบ้างเนี่ย
กำลังไป โอ้ยไม่มีรถอีก
ไม่เอาเหมือนกัน
มาด่วนมาด่วนเลย
ไม่มีรถ
เตรียมใช้ระเบิดจัดการมันได้
โอเค โอเค
ใช้ โอ้ยเฮลิคอปเตอร์
โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮลิคอปเตอร์
แม่งรวยเฮลิคอปเตอร์จังเลยทีมนู้น
เออ ทีมนู้นทำไมรถ spawn กันเร็วจัง ฮันแน่ ฮันแน่ คิดจะกระโดดล่มลงมาเหรอ กระโดดล่มลงมายังไงนายก็ตายอยู่ดีแหละ เอ๊ะ มันนี่เลย ปิ้ว เย่ ว่างเฮลิคอปเตอร์ แกคิดจะออกจากเฮลิคอปเตอร์เหรอ Oh no กระสุนหมด ออโต้กระสุนหมด กระสุนปืนเราหมด ทำไงดีกระสุนปืนเราหมด เขาขึ้นไปด้วยเพื่อน
ผมไม่ต้องกังวลกับปัญหาสุขภาพช่องปากคอลเกตโท
เย้ย <laughs> กระสุนเต็มเลย เย้ Oh no Oh no เฮ้ย Hello เอ๊ไปไหนดีเนาะยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย บาย